เริ่มเลยนะคะผอ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ กลุ่มเราเป็นกลุ่ม2นะคะ ฝึกงานวันที่3นะคะ เราก็จะทำสมุนไพรยาทดลองฝีสูตร2นะคะ
ใช่แล้ว
ก็จะมี ไผ่สีสุกตากแห้งนะคะ แล้วก็มีเมล็ดพริกไทยดำ เมล็ดพริกไทยดำนี้ใช้7เม็ดนะคะ แล้วก็ปูนขาว1ช้อนชานะคะ แล้วก็
ปูนเกษตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะปูนเกษตรนะคะ เราก็จะทำตำอันนี้ให้ละเอียดโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ร่อน ถ้าไม่ร่อนคือโขลกให้ละเอียดที่สุด แล้วก็เป็นผงออกมาอย่างนี้นะคะ หน้าตาเป็นผงมาอย่างนี้นะคะ
หน้าตาของผงแบบนี้
อืมอันนี้ผง
นี
นะคะเห่มือนมัทฉะใบไผ่เลยนะคะนี่นะคะ
ไผ่ โอ้วัชชาใบไผ่
มัทฉะเอาไปทำมัทฉะก็ได้นะ
นี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็พริกไทยของเรา
ใบไผ่เนี่ยเราจะใช้แค่สีกรัม
พริกไทยก็ตำ นะคะ
พริกไทยเนี่ย7 เมล็ด
ค่ะ
ชั่งน้ำหนักได้
ใบไผ่
0.34
ปกติถ้าเกิดเราไม่มีตาชั่งก็คือใบไผ่เราก็7ใบใช่ไหมคะ
7 ใบใช่
แล้วก็เมล็ดพริกไทยก็7เม็ดนะคะ ปูนขาว1ช้อนชานะคะ แล้วก็
ง่ายๆ
มะนาวนี้ใช้เป็นกระสายานะคะ ใช้ให้มันขลุกขลิกเพื่อให้มันเกาะติดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ
อย่าลืมน้ำมันประสานค่ะ
ทดลองอ๋อแล้วก็ตัวนี้น้ำมันประสานนะคะ เราถ้าเกิดมีน้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันมะพร้าวน้ำมันหมูนะคะ
งาน
หรือน้ำมันงาก็ได้นะคะ ถ้ามีเราก็ใช้ได้นะคะ
มาเรามาลองกันเลย
ต่อไปจะเป็นการ ผสมคลุกเคล้านะคะ
ผสมก่อน
เป็นการทดลองฝีสูตร
ผสม
เมื่อกี้เรา
สองใช่ไหมคะ
ต้องตีนสิงเห
ประมาณนี้นะคะ
อันนี้หั่นให้หน่อย
ค่ะต้องตีนสิง
นี่
อันนี้
อันนี้คือ4กรัมนะคะเรากะไว้แล้วนะ
ตรีนิสิง เอามีด
อันนี้
ข้างหลังเอง
ปริมาณ1ช้อนชาเราก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะเราประมาณ15กรัมนะคะ
ตรงนี้
เท่ากับใบไผ่7ใบพอดีนะคะ อันนี้ก็
ตรีนิสิงเห
1ช้อนชานะคะ
7 เม็ดเอง7 เม็ด7 เม็ด 7
7 เม็ด
โอ้7เม็ดตัวนี้นะคะ
นิดเดียว นิดเดียวค่อย
นิดเดียว
7 เม็ดมันแค่ไปปลายช้อน
ทำไมมันช้อนเราใหญ่จังเลย7เม็ด
โอ
นิดเดียวแล้วก็ปูนขาว
คลุกเคล้านะคะแล้วก็ปูนขาว
1 ช้อนชา อันนี้เยอะไปอยู่นะคะ
ครึ่งของ
คนเทสได้เตรียม
เอ๊ะเราเตรียมช้อนชาไว้อยู่เนาะเมื่อกี้เนาะอันนี้ไม่ใช่ช้อนชานะคะ เราก็กะเอาช้อนชามันก็
ได้
นี่เราก็คลุกเคล้ากันนะคะ แล้วก็บีบมะนาวใส่นะคะพี่แหม่ม
บีบมะนาว
ทำทานน้ำมันก็ตีนี้สิงเหใช่ไหม บอกว่าเป็นของ
เพิ่มอีกนะคะ ให้มีความหนืด นิดหน่อย
อ๋อมะนาวให้ก่อตัวได้นะ
ให้เกาะตัวได้ แล้วก็เราจะทาน้ำมันที่ผิวภายนอก ตรงต้นตรงแขนอ่อนนะคะ ท้องแขน เป็นตัวประสาน ระหว่างผิวและ ยาทดลองฝีสูตร2นี้นะคะ
พอไหมเอาอีกไหม
ไปอีก
เอาอีกอีก ใบไผ่มันแห้งมันดูด
ได้แล้วนะพี่แหม่ม
ได้ยัง
ว่าได้แล้ว
ต้องก่อนนะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวกลัวไม่ดูดนะ
แห้งแล้วนะคะ
บีบมาเลย น้ำภาษายาได้ละ
ได้ยังนี่ดูความหนืดของเขานะคะดูความหนืดของเขานะ เขาต้องมีความหนืด คราวนี้เราก็จะทาน้ำมันเนาะ
ลงตัว3ชุดได้
อันนี้ได้ประมาณ3ชุดเนาะ โอเค
คาถา
แจกไหมคะ
คาถาท่องให้หน่อย
สิ่งนี้สิงเห
เข้าก่อน
เรามีคาถากำกับด้วยนะ ตรีนิสิงเหสัตตนาเคปัญจ
ชลุกะคันเจ
กันจะเจวะจัตโตเทวาสัจจะ ชาอาชาราชาปัญจอินทรา
แบ่งสาม
นะเมวะจะ
ลงคาถา
เอกะ
ค่ะแล้วก็ท่อง
ยักขานวะเทวา ปัญจพรหมาสหปติทเวราชา อัฏฐอรหันตาปัญจพุทธา
นะมามิหังเราจะทำคนนี้เราก็มาลงทางนี้
ตรี
ผู้หญิงต้องวนซ้าย
สัตตนาเค ปัญจเพชลู กันเจวัจ
จะตุเทวา
วา
ชวัชราชาปัญจอินทรา
นะเมวะจะ
ผู้หญิงบนซ้ายผู้ชายบนขวา
เพราะว่ามันโดนปูนนิดนึงใช่ไหมคะมันปูนขาวมันผสม
สหปติ ทเวราชา อัฏฐอรหันตาปัญจ
ตอนนี้มันเหมือนเริ่มฟูแล้วนะคะ
โอเคได้แล้วค่ะ
ชื่อ
ตำละเอียดดีจังเลย สวยสวย พอไผ่แห้งแล้วสวยเนาะ
ตัวนี้เยอะไหมคะ
สีสวยเนาะสีสวย
นี่นะคะผม
ใบไผ่สดอบแห้งมาแล้วสีก็จะสวยสวย
อบหรือว่าตาก
ตากค่ะตากพูดผิดค่ะใบไผ่
พึ่งเฉย
พึ่งเฉยๆพึ่งให้แห้งพึ่งแดด
ไม่ต้องเยอะก็ได้เพราะเราต้องการแค่ความรู้สึก
ไม่เต้นเลยไม่เก่ง ไม่เหมือนวันแรกนะ
เอา
เราบอกยังว่าแปะไว้กี่นาที
ทีนี้ขอถามครูหน่อยได้ไหมว่า อาการยังไงเราทดลองฝี
อ๋อเราจะแปะไว้ที่ 45 นาทีนะคะ จริงๆหนึ่งครั้งนี่แปะ 45 นาทีแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการอ่ะไม่กี่นาทีเขาจะรู้สึกยุบยิบยุบยิบแล้วก็
มันร้อน
เกิดอาการเหมือนโดน แสบร้อนด้วยเหมือนโดนมีหนามคมเกาะมาแล้วก็ดูดตุ๊บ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 เลยในกรณีที่มี
เอาง่ายๆก็คือความ
เชื้อ
ค่ะความรู้สึกที่เหมือนที่เขาเรียกว่าแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่มีเชื้อฝีมะเร็งอยู่ก็จะมีความรู้สึกเย็น แค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่มีเชื้อฝีมะเร็งนะคะก็จะมีความรู้สึก จิบจิบ จิบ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 เหมือนมีมดมีเหมือนมีแมลงมาไต่
จี๊ดจี๊ด
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอาการแสบๆร้อนๆมันไม่ได้เยอะนะคะมันไม่ได้เยอะ ใช่ ความรู้สึกแค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเฉยๆเย็นๆอันนั้นไม่มีปัญหาอะไร
อันนั้นปกติคนปกติ
ปกติแต่ถ้าเกิดว่าจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บหรือว่าแสบๆอ่ะอันนั้นก็คือมี
ดูดดูดปุ๊บนี่คือมีปัญหาแล้ว
ต้องไปตรวจ
ใช่อย่างตอนนี้พี่เกดเมื่อวานพี่เกดอ่ะใช้ยาทดลองฝีสูตรหนึ่งใช่ไหมคะก็จะเป็น ตัวเม็ดสบ้า กับตัวเม็ดลำโพงสลัด เม็ดลำโพงใช่ไหมคะ ลำโพงการสลัดเนาะไอตัวนั้นก็คือความรู้สึกอ่ะมันก็รู้สึกว่ายิบยิบแล้วก็แสบร้อน แล้วก็เส้นเลือดนี่เต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อันนี้พอทาไปแล้วมันมีความรู้สึก ลึกๆกันนะมันจะ วาบๆอ่ะเหมือน อาการอะไรตอดเราตึกตึกตึกแล้วมันก็จะร้อนเผาๆคนเป็นจะรู้เลยมั้ง
อืม ตุกเหมือนโดนตอด
คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าพอเกตวางสักพักเกตนับหนึ่งในสองสามในใจเนี่ยพอถึงนาทีที่11 12มันจะมีอาการลึกๆตึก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 อยู่ข้างในแล้วมันจะค่อยๆร้อน ร้อน ร้อนแล้วมันวิ่งเข้านี่ค่ะร้อนแล้วมันวิ่งเข้าวิ่งเข้า
อันนี้ก็คือแรงถ้าเกิดว่ากับของตัวเองที่ทดลองก็คือพอวางไปปุ๊บอ่ะมันรู้สึกแบบยิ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 บแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกร้อน
อืม
แสดงว่าเราพอเราทดลองถ้ามีอาการอย่างนั้นเราสามารถก็จ่ายยาได้
ตอนนั้นที่ทำเนาะก็คือจะมีสองคนที่รู้สึกก็คือมีพี่โอลานแล้วก็มีตัวเองใช่ไหมคะพระอาจารย์บอกเลยว่าหลังจากนี้ให้ไปปั่น ผิวมะกรูดก็คือวันละ1ลูกกับน้ำ60 ซีซีกินแต่นี้เรากินไปแล้วมันกินยากเลยอีกวิธีการหนึ่งก็คือเอาเปลือกมะกรูด1ลูก แล้วก็ต้มกับน้ำให้ได้1แก้วค่ะ กินทุกวัน30วันเป็นการล้างเชื้อล้างพิษของมะเร็ง30วัน
ล้างพิษ ล้างเชื้อ
เฮ้ยอยู่มะกรูดก็น่าสนนะ
ใช่โอ้เราเห็นแล้วมะกรูดเยอะแยะเลยได้เลย
เราก็นำเรื่องของแพทย์แผนปัจจุบันมาช่วยวิเคราะห์ได้ เช่นเวลาเรารู้สึกมีความผิดปกติแบบนี้เราก็ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจเลือดได้เนาะ
ใช่ใช่
วิจัยร่วมกัน
อันนี้มันเห
วินิจฉัยร่วมกัน
มือนกับไปตรวจว่าแพ้อะไรอย่างนี้เนาะเหมือนกับทางแผนปัจจุบันที่เขาว่าตรวจมีการแพ้สารอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เมื่
มัน
อวันแรกอ่ะทดลองกับน้องที่เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นน้องฝึกงานหรือเปล่าเนาะน้องที่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะพอวางปุ๊บก็น้องเขาก็รู้สึกเลย
อ่า
แล้วมีพี่เลี้ยงคนหนึ่งเขาก็ทักว่าเอ้ยน้องดื่มแอลกอฮอล์มาแล้วเปล่าอ๋อใช่ค่ะหนูเพิ่งดื่มมาเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมา <laughs> รู้เลย
อ๋อแสดงว่าถ้าในกรณีร่างกายมีความร้อนที่ผิดปกติไปก็อาจจะเป็นผลด้วย
ความผิดปกติ ใช่เมื่อวานเนี่ยมีการเอาตัวนี้เนาะสูตรหนึ่งเนี่ยค่ะไปทดลองกับคนไข้ก็คนไข้ก็รู้สึกยิบยิบ
นะคะ
ใช่
เหมือนกัน
อาการเหมือนเกดเลยคนที่ทดลองที่คลินิก
ใช่ และสองท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่รู้สึก
ตอนนี้
ก็ไม่มีความรู้สึกอะไรเป็นปกติครับ
ไม่มีความรู้สึกเฉยๆเนาะ
อันนี้
ใช้เฉยๆครับ
เฉยๆอยากมีความรู้สึกไหมคะ
หยิกเฉย
ไม่มีครับ
อ่ะแล้วฝั่งนี้อะคะ
ของพี่เขาจะเย็น
ไม่เป็นไรค่ะเฉยๆค่ะ
เออ
คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทุกคนที่จะรู้สึกอย่างนี้เนาะบางคนว่าทำไมฉันไม่เห็นรู้สึกเลย
อ่า
ทำไมมันเฉยๆมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เฉยดีแล้ว
แต่เมื่อวานใช่เมื่อวานนี่คือสูตรหนึ่งก็จะมีคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเย็นแต่เย็นนี่คือเย็นลงผิว
เย็นลงค่ะ ใช่น้องก้าวเย็นลงแล้วก็ขึ้น
เย็น ของน้องก้าวก็คือเย็นลงไปชั้นลึกเลยแล้วก็ขึ้นมาหัวไหล่
หัวไหล่เลย อ่า
แต่บางคนก็คือรู้สึกเย็นๆสบายสบายแค่นั้นเดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันเนาะลองทำทดลองหลายๆคนว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีความรู้สึกเย็นลงลึกเนี่ยค่ะคืออะไรเขามีความเหมือนกันตรงไหนเราก็มาวิเคราะห์ดูเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เรารู้ว่าถ้าเกิดยิบยิบเนี่ยคือ
จริง น้อง
มันเพราะว่ามันมีความรู้สึกมัน
อะไร
burn ที่ผิวอ่ะมันวับวับวับข้างบน
อันนี้แบบร้อน
อันเนี้ย ก็คือเราเทสเรารู้แล้วเราเอาออกได้คือไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้อง
เออ
เพราะมันมีความรู้สึก
แปะตรง 15เพราะว่าเราเป็นการทดลองฝีอันนี้ทดลองรู้แล้วเราเอาออกได้เลยค่ะ
มันมีความรู้สึกว่าร้อนที่ผิวหนังเลยอ่ะ
ร้อนมากเกินไป
แต่สำหรับคนที่ไม่รู้สึกอะไรเงี้ยค่ะก็ลองดูต่อบางทีอาจจะเป็นนาทีที่44ก็ได้ที่ขึ้น
อาจจะแอลกอฮอล์จะอยู่ลึก
เออใช่ พอพี่วางปุ๊บพี่นับเลยว่ามัน
จริงๆเรื่องของการแพทย์แผนไทยเนี่ยถ้าเย็นมากหรือร้อนมากมันก็เป็นเรื่องของความร้อนเหมือนกันเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เย็นมากเลย
มันมีแล้วไฟเย็นแบบร้อน
อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับกระดูกปะ เป็นไฟ ไฟเย็นไฟร้อนอะไรอย่างเงี้ย
พอหนูนับ พอวางมาหนูนับหนึ่งสองสามถึง11แล้วมันจะ
อ่า
สำหรับ ใครที่ต้องการทดลองทดสอบนะคะก็มาได้เลยนะคะผอ.ก็ทดลองหรือยังคะยังใช่ไหม เดี๋ยวต้องให้ผอ.
ทดลองให้ผอด้วย
ทดลอง
อ่ะ
ถือกล้องให้ผอค่ะผอจะลอง
โอเค นี่ก็เป็นนะคะการทดลองฝีสูตรที่2ค่ะ ขอบคุณค่ะ